ริดสีดวงทวารที่รุนแรงกลัวสิ่งนี้ ซื้อกลับไปดูเอง เพียงแค่ใช้ครั้งแรก คุณจะเชื่อ
อุจจาระมีเลือดปน ทามัน คันและชื้นที่ทวารหนัก ทามัน ทวารหนักมีสารคัดหลั่ง ทามัน รู้สึกเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมในทวารหนัก ทามัน ทวารหนักบวมและเจ็บ ทามัน ริดสีดวงทวารยื่นออกมา ทามัน มันจริงๆ แรงมาก ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 หรือ 50 60 คุณต้องลองใช้ ลองทามันดู คุณจะรู้ว่าก้นของคุณจะสบายแค่ไหน และคุณจะรู้สึกผ่อนคลายแค่ไหน
นี่คือวิธีใหม่ในการรักษาริดสีดวงทวารในปี 2024 มันง่ายจริงๆ พัฒนาโดยคองซูเดอะ ฟาร์มาซูติคัส เจลริดสีดวงทวารทางการแพทย์ของคองซูเดอะ ได้รับการรับรองเครื่องมือแพทย์ประเภท 2 คุณจะรู้หลังจากใช้ ริดสีดวงทวารยื่นออกมา อุจจาระมีเลือดปน บวมและเจ็บรอบทวารหนัก คันและชื้น สารคัดหลั่ง ตราบใดที่คุณอายุระหว่าง 30-60 ปี คุณมีโอกาสที่จะปรับปรุงด้วยมัน เพียงวันละครั้ง ไม่เสียเงินเปล่า ตอนนี้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ เพื่อซื้อผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการ
ฉันอยากใช้เงิน 300 ซื้อเจลริดสีดวงทวาร
300 คุณใช้หมดได้ไหม
ฉันมีริดสีดวงทวารมานานแล้ว คิดแต่จะเกา
เพราะมันถูก หลายคนเลื่อนผ่านฉันไป หลายคนแนะนำให้ฉันหยุดถ่ายทำ แต่ฉันไม่อยากยอมแพ้ ฉันอยากให้คนอื่นรู้ ว่าหลอดขาวเล็กนี้ดีแค่ไหนในการรักษาริดสีดวงทวาร วันละสองครั้ง ทามันและเห็นผลทันทีด้วยการซึมซับต่อเนื่อง อ่อนโยนและดูดซึมได้ดี บำรุงทวารหนัก ไม่ทำร้ายทวารหนัก รักษาปัญหาริดสีดวงทวาร ริดสีดวงทวารยื่นออกมา อุจจาระมีเลือดปน เจ็บเมื่อถ่ายอุจจาระ เยื่อเมือกทวารหนักเสียหาย อาจมีอาการคันทวารหนักที่ทนไม่ได้ มักจะอดไม่ได้ที่จะเกา ทวารหนักชื้น สารคัดหลั่ง กลิ่นแรงที่ปกปิดไม่ได้ ริดสีดวงทวารกำเริบเมื่อดื่มเหล้าหรือกินเผ็ด ไม่ต้องหาวิธีอื่นอีกแล้ว เพื่อนที่เคยคิดว่าแพง คราวนี้ปิดปากไว้ ถ้าคุณอยากรักษาริดสีดวงทวารจริงๆ ปัญหาริดสีดวงทวารยื่นออกมา คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม สั่งซื้อตอนนี้พร้อมจัดส่งฟรีถึงบ้าน